เตรียมตัวทำกับข้าวมื้อเย็นครับวันนี้เย็นนี้ เมนูเต้าหู้ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไร วันนี้ใช้เต้าหู้เป็นส่วนประกอบ เดี๋ยวเอาเต้าหู้ไปทอดกัน ทอดเสร็จแล้วนะครับเต้าหู้ เราจะไม่ให้ มัน เกรียมมากครับเอาแค่แบบ ข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่มๆ มันจะได้ ได้ไม่แข็งเกินไป เดี๋ยวเราไปเตรียมอย่างอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา กวางตุ้งไปลวกน้ำไปลวกน้ำร้อนกันนะฮะ เพื่อเตรียมเพื่อเตรียม ที่จะทำ เมนู น้ำเดือดแล้วเราก็เอาผักลงไปลวกยังไม่ต้องยังไม่ต้องนี่นะยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องตัดนะ ลวกทั้งอัน เดี๋ยวเราค่อยมาตัดที อุ้ย กล้องหมดสมอง <coughs> แค่นี้พอฮะ ไม่ต้องลวกนานนะ เราก็จะมาใส่น้ำเย็นต่อ เราจะมาแช่น้ำเย็นไว้ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมอย่างอื่นอีกทีนึง ทุกอย่างเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับมี กวางตุ้งแล้วก็มีขิงมีพริกแล้วก็หมูสับ แล้วก็กระเทียมแล้วก็ ขึ้นช่าย เราจะใช้ต้นหอมผักชีนะฮะแต่ว่าไม่มีที่บ้านหมดก็เลย ใช้ไอ้นี่แทนมีไอ้นี่ก็ใช้ไอ้นี่ กับเต้าหู้ทอด วันนี้เราจะมาทำเต้าหู้ ทรงเครื่อง ราด หน้ากวางตุ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกัน ใส่น้ำมันนะฮะก่อนอื่นเราก็ ผัดเอากวางตุ้งมาผัดน้ำมันสักแป๊บนึง เอาไว้ต้นนะ นี่เราเอาไปลวกมาแล้วนะฮะแล้วเราก็เอามาผัดคลุกเคล้ากับ น้ำมันเล็กน้อย ปรากฏว่ากระจายนะครับ โอเคฮะแค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะเอา กวางตุ้งจัดใส่จานก่อน นี่เราก็จัด กวางตุ้งใส่จาน ในลักษณะนี้นะฮะ เดี๋ยวเรา มาผัด เต้าหู้ดีกว่าอีกทีนึง มาเรามาเริ่มทำกันเลย น้ำมันหมดน้ำมันหมด ใส่น้ำมัน แค่นี้พอ ใส่กระเทียมสับ โอเค ใส่กระเทียมเหลืองสักนิดหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราเอาหมูสับใส่เลย เอาหมูสุกประมาณนี้นะฮะเราก็ เต้าหู้ที่เราเตรียมใส่เลยครับ แล้วก็ผัดลงไป เราจะใส่น้ำเล็กน้อย ไม่ร้อนหรอก ไม่ใช่ เราจะผัดให้เต้าหู้มันเป็นนะฮะ เสร็จแล้วเราใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยใส่เยอะ ใส่ ซีอิ๊วขาว ใส่ น้ำมันงา แล้วเราก็ใส่ เต้าเจี้ยว พอแล้วดีกว่า ครับ เราจะรีบนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำตาล เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลช้อนครึ่ง เสร็จแล้วเราก็ใส่ขิงครับ ใส่ขิงลงไป เราใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึง ให้มันได้สีสัน ให้มัน ให้มันเข้มมานิดนึง เสร็จแล้วใส่พริกเลย พริกเราก็ไม่ต้องผัดให้มัน สุกเท่าไหร่นะฮะเอาพอประมาณ สุกแล้วมันจะเละ เสร็จแล้วใส่ขึ้นช่ายลงไป แล้วก็ปิดไฟ ใส่ไปทีเดียวเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจัดจาน อ่าเสร็จแล้วครับ เต้าหู้ทรงเครื่อง ราด กวางตุ้ง เราไปรับประทานอาหารกันดีกว่า แค่นี้นะครับ